พี่น้องเบิ่งข้าวเจ้าซอดแล้ว เบิ่งพุ้น แม่เล็กบ่ได้ลงมา ลงมามื้อนี้จะโคบแล้วพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ ซอดเต็มเลยจ้าพุ้น ข้าวเจ้า แม่เล็กพามาเบิ่งข้าว ฟ้ากำลังอันมาพุ้นพี่น้อง เบิ่งขี้ฝ้าไหลลือๆ อยู่พุ้น พุ้น ฟ้ากำลังมาจ้า ฝนกำลังจะตก เบิ่งดูล่ะพุ้น บรรยากาศจ้า ยามมื้อแลง 5 โมงแลงนี่แหละพี่น้องนี่ ขี้ฝ้า ป๊าด เบิ่งก้อนนี่แฮงคักจ้า นี่ ไหลลือๆ อยู่พี่น้อง แม่เล็กก็เลยฟ้าวมาเบิ่งข้าวจ้า เบิ่งก้อนนี่แฮงคักจ้าพี่น้องพุ้น ป๊าด ขี้ฝ้าไหลเต็มเลยจ้า มาเบิ่งข้าวพี่น้อง นี่ข้าวเจ้าเฮากำลังซอด พี่น้องเบิ่ง ตาสะออนเนาะจ้า เบิ่งดูล่ะ กำลังออกฮวงเต็มเลยพี่น้องพุ้น จ้า อีกประมาณจักหน้อยก็เต็มแล้ว เบิ่ง แม่เล็กบ่ได้ลงมา นี่ มาเบิ่งแลงนี่ เห็นฝนตกเนาะจ้า ก็เลยฟ้าว <coughs> โอ้ย ไอก็บ่ทันได้ เสียงบ่ทันได้คืนมาคือเก่า พี่น้องเบิ่งข้าวซอด ข้าวเจ้านี่ ข้าวเจ้า 105 จ้า ซอดหลายแล้วพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ เทิงฝนก็สิตก แม่เล็กก็สิฟ้าวขึ้นนาจ้า ขี้ฝ้าไหลลือๆ อยู่ เลยพามาเบิ่งข้าวจักหน่อยก่อนเนาะจ้า เพื่อข้าวซอดหลายนะพี่น้อง ซอดอีหลีพุ้นเต็มเลยจ้า นี่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า 105 พี่น้อง ซอดเต็มเลยจ้า นี่จ้า เบิ่งดูพี่น้อง พุ้นเด้ ตาสะออนข้าวเนาะ ฝนฟ้าก็กำลังมาอีกแล้วพุ้น ข้าวซอดเต็มเลย จ้า พามาเบิ่งบรรยากาศข้าวกำลังซอดพี่น้อง เป็นตาสะออนข้าวน้ำ จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า